สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนนะครับผม เรื่องความแห้งแล้ง หน้าตายหมดแล้วพี่น้อง หน้าตายหมดแล้ว โอ้ยังมาแล้งอีกรอบนึงน้อยเนาะ มันก็กำลังงามครับผม มันกำลังขึ้นกำลังงามเลย ฝนกับมาแล้งซ้ำแบบนี้ ครับผมพี่น้อง สวัสดีพี่น้องชาวสวนมันน้ำเด้อครับผม มันก็สิพามาเบิ่งมันปลูกใหม่น้ำกับมันเก่านี่ครับผมนี่ คือว่า ผมได้ทดลองเอาท่อนพันธุ์ครับผมท่อนพันธุ์ที่นี่ ที่เขาแตกใบแบบนี้พี่น้อง ของให้มันมั่วก็ได้ นี่ครับผม เขาแตกใบน้ำตาหยอด นี่ ของผมแตกตลอดเลยหลายคน ปกติบ่ค่อยมี ต้นใดว่าที่ว่าสิบ่แตก ผมก็เลยเอาท่อนพันธุ์ครับผมท่อนพันธุ์แบบนี้ ที่เขาแตกตายอดที่แตกใบแบบนี้ เอาเฉพาะที่แตกใบถ้าแตกตายอดแบบนี้บ่ เอาออกก็บ่ขึ้นนะครับนี่แตกตายอดแบบนี้ ก็สิมันมั่วจังเลยนะครับฝนก็ลิ่นพี่น้องนี่ ปะแปะอยู่ ผมไปทดลองมึงแล้ว อยู่เถียงนาเลยครับผม เอาไปต้นหนึ่งเนาะก็ตัดไป3ท่อน ไปลองมึงว่า เขาสิแตกตายอดได้บ่ สรุปแล้วก็ แตกตายอดเลยครับผม สามารถที่เอาไปปลูกได้อยู่ คือจังเกษตรออฟเป็นว่านั่นล่ะก็ทดลองมาแล้วเนาะ เพิ่นก็คอมเมนต์มาบอกผมอยู่คลิปก่อนๆหน้านี้ว่า เอาปลูกได้อยู่ครับเนี่ย ผมเพิ่นว่าเพิ่นทดลองแล้วทดลองเอาปลูกแล้ว ได้อยู่ แต่ผมก็บ่ฮู้ผมก็เลยเอาไป ตอนนั้นเพิ่นยังบ่ได้คอมเมนต์มาบอกเนาะ เลยเอาไปลองทำเบิ่ง แตกครับผมแตกตายอดเลย แตกตายอดถึง2ต้นครับผม2ต้น2ท่อนครับผม2ต้น2ท่อนก็ ผมตัดไปต้นหนึ่งเนาะครับมันก็ได้3ท่อน เลยลองไปตักเบิ่งอยู่พูดนะครับอยู่ที่หน้าพุ่นล่ะ ไปลองไปตักตั้งไปเบิ่งว่ามัน แตกตายอดได้บ่ ถ้ามันแตกตายอดได้ผมก็สิเอา ไปพันต่อจังซี่นะก็เลย ไปลองเบิ่งครับผม สรุปแล้วว่า แตกตายอดเลยครับผมสามารถเอาไปพันได้ต่อครับผม เดี๋ยวผมใส่เบิ่งจักหน่อยนะครับ ไปเบิ่งจักหน่อยว่า แม่นหรือบ่แม่น ที่ผมตัดมาทดลองครับผม ตัดมาทดลองต้นหนึ่งก็จะได้3ท่อน ทดลองมึงว่า เขาจะแตกตายอดได้บ่ สรุปแล้วก็ แตกตายอดเลยครับผม แตกตายอดได้อยู่ นี่ครับผม ก็สิ เก็บพันธุ์ได้อยู่ครับผมเก็บพันธุ์ได้อยู่ เดี๋ยวก็สิพาไปเบิ่งกัน มันปลูกใหม่ต่อครับผม มันจะปลูกวันที่ 4ครับผมที่4วันที่4เดือนนี้แหละครับผม ปลูกแล้วก็แล้งมาเลย มื้อนี้ก็วันที่11 12เลยครับผม ปลูกได้ประมาณอาทิตย์กว่าแล้ว มาเบิ่งว่าเขาจะแตกตายอดหรือบ่ นี่หญ้างัว ถ้าฝนตกมาหนาตึ๊บเลยนี่ ตายเบิดครับผมเหี่ยว หญ้านี่ก็เหี่ยว หญ้าก็เริ่มเหี่ยวแล้วไปครับผมเบิ่งมันใหม่นำกันนี่ มันใหม่อยู่นี่ ตอน ก่อนปลูกผมก็แช่น้ำยา ก็เอาปุ๋ยแหละครับผมเอาปุ๋ย ที่เฮาให้ปุ๋ยทางใบนั่นเอามาพ่นเอามาเป็นน้ำยาเลี้ยงราก ขึ้นแล้วครับผม มันก็ได้7 มื้อ 8 มื้อแล้วเนาะครับ ก็เริ่ม แตกตายอดหลายแล้วล่ะ เริ่ม ขึ้น8 มื้อครับผมนี่7 มื้อ 8 มื้อนี่ เมื่อวานผมเข้ามาเลาะอยู่ เริ่มออกหลายแล้วครับเริ่มแน่มีหลายแล้ว มันก็สิมีอยู่ คนทางหลังหมดแหละครับผมแต่ว่า บ่ทันบ่ได้ย่างไป เดี๋ยวผมสิหาต้นที่มัน คล้ายๆกันให้พี่ให้น้องเบิ่งครับผม ทางนี้สิมีบ่มีเด้อ มันเป็นหนึ่ง ท่อนพันธุ์ที่มันติดไอ้ เป็นสีน้ำตาลน้ำตาลคือว่าคล้ายๆว่ามันเป็นโรคนะครับผมมันเป็นโรคหรือว่ามันเน่าจังซี่นะ มันเน่ากลางแต่ว่าปลายมันยังดีอยู่ แต่โคนเขาก็ยังดีอยู่ ผมก็เลือกตัดเอามาปลูก ทีนี้มันติดคล้ายๆว่ามันติดเชื้อแล้วครับผม ปลายเขาก็เริ่มเหี่ยว เหี่ยวปลายลงมาแล้วก็ ทางโคนก็เหี่ยวขึ้นจังซี่แหม มันมีอยู่ครับอยู่พู้น มันต้องลุ่มหมดละ แต่ผมบ่ได้ย่างขึ้นมาทางนี้ ผมเชื่อว่ามันอาจสิมีอีก ถ้าเป็นแบบนี้บ่ขึ้นนะครับผมตาย ต้องเปลี่ยนครับผมต้องไปตัดเอา ท่อนพันธุ์ที่บ่มีอันนี้เปลี่ยน ใหม่ต้องฟ้าวเปลี่ยนครับผมเพราะว่าช่วงนี้ มันเขายังพันใหญ่เนาะ มันเขายังน้อยอยู่กาสิ ทันกัน ถ้าใหญ่แล้วค่อยมาเฮ็ดสิมันบ่ทันกันนี่พี่น้อง นี่เป็นลักษณะคล้ายๆอย่างนี้ครับผม นี่สีน้ำตาล ยอดก็ไหม้ ยอดก็เหี่ยว นี่จั่งซี้โอกาสที่ว่ามันสิตายมันมีสูง ถ้าท่านใดปลูกแบบผมนี่ก็ดึงออกเลยครับผม ดึงออกหาต้นใหม่มาเสียบครับผม เพราะว่ามันก็ยังน้อยอยู่ ท่อนพันธุ์เขายังบ่ทันอันนี้ โอ้ย หมา แล้วน้องหมาจัดการเอาเลย เร่งครับผม เร่งคักเร่งเนี่ยครับ เริ่มแตกตายอดหลายครับผม ดีอยู่ มันส่งก็คือสิบ่ตายหลายดอกครับผม มันใหม่ ว่าสิเอาปุ๋ยมาลองปุ๋ย ก็บ่ได้เอามาพี่น้องเอ้ย ลืม ขับรถออกมาแล้วก็มาเลย ก็ได้แต่ว่าไถ ไถลงแล้วก็ ปุ๋ยก็เลยบ่ทันเข้าไปบ้านคืน ขี้คร้านเข้าไปบ้านคืน ขี้คร้านไปเอาปุ๋ยครับผม อันนี้ก็ลองไถเด้อครับผม ลองผาน บ่แม่นลองผานดอก แต่ผานเป็นสนิม เลยเอามาขูดๆเบิ่งรอบสองรอบ ให้สนิมออกก่อนค่อยไปยกร่องครับผม อันนี้ก็ตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาครับผม แปลง 5 ธันวาก็สิได้หลายเดือน มันสิ 5 เดือน 6 เดือนแล้วบ่ นี่นะ หญ้าหลายคัก แล้วหญ้าก็เริ่มเหี่ยวแล้ว ว่าสิเอาไว้ให้งัวครับผม บ่ได้ฉีดดอก ผมบ่เคยใส่ยาฆ่าหญ้าครับผม ส่วนหลายก็สิมีแต่เอาไว้ให้งัว เดี๋ยวหม่องปลูกหม่องนี้แล้วก็เกี่ยวไปให้งัวครับผม แล้วครับผม คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับผม ไปไกลมากสีเงา ขอบคุณหลายๆเด้อครับ ที่เข้ามาเบิ่ง ขอบคุณที่กดติดตามให้ อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยครับผม กลับไปเยี่ยมบ้านเยี่ยมช่อง นี่ฝากไว้เด้อครับ ผมว่าช่วงนี้ผมก็เร่งเร่งเร่งอยู่ อาจสิไปเยี่ยมบ้านเยี่ยมช่องบ่ทันก็กราบขอโทษขออภัยนำครับผม เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จบหม่องนี้ครับผม สวัสดีครับ